วันนี้เป็นพิธีทางพระพุทธศาสนานะครับ ที่เราทำสืบเนื่องกันมาชั่วหลายชั่วอายุคนแล้ว ในเทศกาลสงกรานต์ เขาบ่ให้
สาธุเป็นอีหลีเด้อ
<laughs> เขาบ่ให้ออกไปเล่นน้ำนอกบ้าน เฮาก็เล่นในบ้านนะครับ
บ่ มื้อนี้เป็นมื้อดี เพราะว่าอันว่าสิกลับไปพ่อแม่ พ่อแม่เพิ่นก็กลับไปบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นสิขังออกจากเขตอุดรบ่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ มื้อนี้ก็มาสรงดูกใส่ โอ้ บ่แม่น มาอันนี้
สรงน้ำ สรงน้ำ
สรงน้ำ สรงน้ำ สรงน้ำท้าวสายัณห์ วันรุ่ง ซ้ำเพิ่นก็เป็นผัวก็แม่น เป็นพ่อแม่ก็แม่น เป็นญาติพี่น้องก็แม่น แต่มื้อนี้เป็นวันดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่สอนให้ฮู้ว่าชีวิตนี่ที่อยู่กับท้าวสายัณห์นั้นมันมีค่าอีหลี
เอาส่งให้กูแน่
โอ้ย น่าเกลียดหลาย
มีค่าหยังแน่ครับ
อันดับแรกเหรอ
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าลา
นั่นล่ะ อ้ายต้องเอาไว้ให้ผมเด้
บ่มีสิทธิ์เว้า เจ้านั่งอย่างเดียว เอ้า พิงดีๆ เดี๋ยวแอวมันจะหลุดโบกอีก เออ จั่งซี้ โอ้ย
แสดงว่าเคยแอวหลุดโบกอะ
หลุดหลายแล้ว อันเพิ่นสั่งก็เพิ่นเป็นอาจารย์ผู้หนึ่งนะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ดีอย่างหนึ่งที่บ่เสียใจคือตัดสินใจเลือกเพิ่นนะ เพิ่นเป็นคนที่หน้าตาบ่ดีเนาะ แต่ว่าใจดี ใจดี เป็นคนปากบ่ค่อยม่วน แต่ว่าเพิ่นสิมักเฮ็ดหยังบ่ค่อยบอกหรอก บ่ว่าซื่อๆ ว่าหน้าตาเพิ่นบ่ดี ปากเพิ่นก็บ่ค่อยดี แต่ว่าคือเป็นคนตลกนะ บ่แม่นว่า
เป็นคนจิตใจดี
ด่า เออ บ่แม่นด่านะ คือปากบ่ดี บางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าปากบ่ดีนี่คือด่า บ่แม่น
เออ รอด่ากูเข้าไป
แต่ว่าคือเพิ่นเป็นคนเว้าตลกนะ เพิ่นแบบถนัดซะนะ อยู่นำปู่นำน้อง เพิ่นก็เหมาะสมที่เพิ่นเป็นศิษย์ ตอนนี้ก็ขอเป็นศิษย์ต่อ ศิษย์คือลูกคือเมียก็แม่น ศิษย์กับสอนให้เพิ่นได้สักสองเพลง แต่ว่าภูมิใจที่ว่าเกิดมาชาตินี้บ่เคยกำไมค์เลย เพิ่งมากำกับท้าวสายัณห์นี่แหละ กำปั๊บแล้ว <laughs> ร้องบ่เป็นก็ร้องเป็น
เป็นผัว
ย้อนหยัง ย้อนเพิ่นให้
เป็นพ่อ เป็นอาจารย์ เป็นขี้ข้า
เดี๋ยว ขี้ข้ามันข่อยบ่แม่นเจ้า เว้าผิดเว้าใหม่ เดี๋ยวนี้ส่งดูอีดีเด้นี่ อย่าเด้ อย่าเด้
มันต้องมีธูปเทียนนะมั้ง
เอาธูปเทียนเด้ มันต้องมีเทียน
บ่มีดอก
เทียนหนึ่งดอก
มัดตาสังให้กูให้มันแล้ว
เออ ตาสังเทียนหนึ่งอันใช่ไหม ธูปหนึ่งดอก แล้วก็
เพิงติดปาก
เหรียญ 1 บาทมีไหม เหรียญบาทมีไหม
<laughs>
บ่มีปะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเด้อท้าวสายัณห์ แล้วก็ดูแลมาทุกอย่าง ขอบคุณที่ฮักพ่อกับแม่อยู่บ้าน แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าใจที่ฮักบักหัวล้าน โยกมาเกกศพหัวเด้ อันนี้แล้วก็ผิดที่ไหนก็ขอโทษขออภัยที่ล่วงเกิน แล้วก็ที่ว่าบ่ม่วน หรือว่าอาจจะ
ขนาดกำลังอันนี้ยืนมันยังตบด้วยนี่ มันสิล่วงเกินจำไหน
เดี๋ยวมาถีบพอดีแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีบ่มีพ่อมีแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่เจ้าเพิ่นก็เสียบ่ได้ไปนี่เพิ่นถ้าเพิ่นบ่เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเพิ่นบ่ปิดโควิดสิเนาะก็สิไปอั่นธาตุปู่พ่อปู่แม่ย่าอยู่โอ้ยอยู่ซื่อๆให้บักหัวล้านเอ๊ะ
บ่ใส่เสียสุดนี่คือทรงดูดีอยู่เป็นตะเบิงแต่ว่าอย่าแก้ออกให้กูเห็นนี่
บ่ได้ใส่แว่นสายตาสั้น
อันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านมาผิดหยังก็ขอโทษขออภัยว่าสิให้เด้อให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันอย่าจองเป็นจอง
ว้ายอีนี่แม่ กูว่าท่านตาย
เอาวะโอ้ขอโทษขอโทษเอออันนี้คือสิ่งที่ขอที่ว่าล่วงเกินมาหรือว่าบ่ม่วนหรือถีบหรือยันหรือตีใช่ไหมขอโทษอันนั้นตีเนี่ยคือการแสดงเด้อมันเทียตี
ว้า
ตีจริง สมจริงเพราะว่าแสดงเนี่ยต้องเจ็บจริงแล้วก็สมบทแล้วก็ให้อีหลีตีอีหลี
เออให้กูนอนซะก่อนเดี๋ยวจังหดกูเถอะ
นี่คือล่วงเกินพ้นหลายๆอย่างนะแต่ก่อนตอนที่แสดงเนาะคือตีจริงถีบจริงนะก็ขอโทษเอาสิให้เด้ออย่าจองไม่จองกรรมกันเด้อจะเป็นสุขเป็นสุขเธอจะเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอ่ะเข้ามาแม่เพื่อที่ส่งดูก่อนโอ้มาแม่เพื่อที่มาโฮดก่อนไว้ไว้เอามือมา เนี่ยเอาเทียนมามัดแล้ววะเอามาเอามือมา
ชูคือบ่ดอกไม้จันทร์ไหมกูโลด
ไอ้ยังว่าเราเตรียมอยู่บ้านแล้ว
ขอโทษขออภัยด้วยพ่อเด้อโอซีให้ลูกให้เต้าเลยเด้อให้ลูกให้เมียแล้วก็อันใดบ่ดีก็ขอโทษ แล้วก็การแสดงคือการแสดงเด้อบักหัวล้านบักเขียวหาง
อีเก๋เก็บ
เอาผู้ใดจะมาส่งดูต่อมาไหมอะไรโอ้กูฉลาดกูร่ำรวยซ่าสุตั้งแต่ได้กัน4 ปีมาเนี่ย หัวก็มาส่งดูมื้อนี้เที่ยวบ่ได้ส่งดูจักเทื่อมีแต่ขอสมาแต่งขันหานะมึงยังมาส่งดูไม่อยากส่งดูพ่อมาเอาบอกพ่อมึงขอโทษสิ่งไหนอะ
ขอโทษเด้อ
เออเฮ็ดบ่ดี
มันถ้าละมันบาปมันแข็งตรง
อันเฮ็ดบ่ดีบอกบ่ม่วน
บ่ม่วน
ตั้งแต่นี้ไปคอยพ่อโอซีให้
เดี๋ยวสิใส่
เป็นสูงเป็นสูงเด้ออย่าไปกันเลิกกันโอ้
โอ้ค่ะ
เด้อ ฮักเด้อขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง มึงจิถอดมาหาปอดิ เอาโชว์มา ฟ้า อ่ะ ดูชนดูพูดถึง เจ้าน่ะเขา
ผมต้องอันหด
อ๋ออาจารย์ก็
ครูบาอาจารย์เพิ่นก่อนครับ
อ๋อ
ครับเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเลย
เฮ็ดกูคัก
ครับ
อันนี้คือบ่ได้เตรียมเลย คือบ่ให้ท้าวสายัณห์ฮู้เลยนะ
ครับ
อันนี้คือแบบล่วงหน้าให้พวกเจ้าสองคนงงว่า อ้ายอ่ะบ่ได้อ้ายเคยเสริงดูเราบ่ตั้งแต่พบกันมาเนี่ย
บ่ คืออันนี้บอกตรงเลยนะครับว่าปกติก็คือ อาจจะเป็นด้วยความเป็นคนสมัยใหม่นะครับก็อาจจะบ่แบบเฮ็ดนำธรรมเนียมนี้บ่ค่อยเก่งปานใดนะครับ
อยู่กับคนสมัยเก่าก็ต้องเฮ็ดเด้
ครับแม่นพออยู่กับคนสมัยเก่าเราก็ต้องได้เฮ็ดนะครับ
โซชิโซชิโซชิ
<laughs> คือไอ้ยันนะครับก็ถือว่าจะว่าซ้ำพ่อซ้ำแม่ก็ได้ครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ แต่ศัพท์ในการเอิ้นกันในวงการในการเฮ็ดงานก็เอิ้นว่าอ้ายนะครับแต่ว่าเว้าไปแล้วแนวเพิ่นเกิดโดนเนาะเฮาก็
เอาละ
<laughs> ต้องเคารพนับถือเป็นครูบาอาจารย์นะครับอยู่ในวงการนี้ได้นะครับก็ย้อนไอ้สายัณห์นี่ล่ะนะครับ
เพิ่นบ่ได้เกิดโดน เพิ่นเกิดก่อนปู่
เขาร้องเพลงใหม่ๆนี่ คันบ่พ้อไอ้ยันนี่ ก็น่าจะเซาตั้งแต่สามเพลงแรกพุ่นล่ะนะครับ แต่ว่าพอเพิ่นพา ค้นหาตัวเจ้าของนะครับร้องเพลงม่วนๆก็เว้าม่วนเอาว่าซั่นเพิ่นว่านะครับค้นหาเจ้าของพ้อก็เลยได้อยู่ในวงการนำเพิ่นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้โควิดมานะครับ งานก็บ่ค่อยมีก็ห่างกันแหน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเคารพนับถือแล้วก็ เคารพเป็นครูบาอาจารย์นะครับระลึกอยู่ในใจเสมอนะครับ
บ่
<laughs> บางครั้งการแสดงออกอาจจะบ่ค่อย เฮ็ดได้ดีคือจั่งผู้อื่นนะครับเอาแค่ความรู้สึกก็แล้วกันนะครับ อันนี้บอกอ้ายนะครับ
เออเดี๋ยวๆก่อนที่ส่งดูถามอาจารย์ถามสักคำเลย อันที่เมียดารานี่ผู้ใดพาเป็น
คือที่จริง
เป็นเอาเอง
<laughs> ของซุมหมู่นี่
หาที่แตกยัง
เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดนำพ่อก่อนนำครู
เออ
เออก็คือ
ต้นโพ
ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ด
ครูหลายครู
อ่ะส่งให้มันแล้วซะ
ครับ
เอา
นี่
เฮ็ดกูเข้าไป
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พาลูกศิษย์ลูกหาพาน้องพานุ่งร่ำรวยนะครับเหตุการณ์เหตุงานก็ได้เอา
ตั้งแต่นี้ไปขอให้วีแม็กมันมารวยๆเฮง
งาน การ ให้มีเข้ามาหลายๆ สงจักสามรอบให้มันครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออเอาคนขามาให้จักสามคนแน่บาทนี้
เจ้าถอนให้เขาก่อนบ่แม่นว่าจะขอคืนอยู่หวะเฮ้ย
ครับ
อ้าวอยู่ดีมีแห้ง
ให้พร
ให้
<laughs>
ร่ำให้รวยภายในปีนี้
อ่า
ครับ
ร้อยล้านพันล้าน
มาใกล้ๆ พอให้พรเร็วๆมา
ขายสมุนไพรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเร็ววัน
มาใกล้ๆนิดนึงเด้
สาธุสาธุสาธุยินดีไม่แห้งทุกผู้ทุก
กล้องบ่เข้า
สาธุ
คน
เอาขี้มือมาเช็ดมือได้ป่ะเนี่ย
<laughs> ครับส่ง
อิหยังก็ได้เมียหลายๆ
เทศกาลสงกรานต์ก็ ส่ำนี้ล่ะ
อ๋อทางพี่เฮ็ดต่อเพราะว่าทางพี่จะต้องเป็นครูต่อเฮ็ดเพลงบัดเนี่ยเป็นผู้ถ่ายกล้องเอาขึ้นไปนั่งเอาโชคเจ้าทางพี่เฮ็ด
บ่ อายุช่วงอายุยังบ่ถึง
เอาวะโอ้ยเนาะ